นำพาพี่น้อง มาเที่ยวชมโคกหนองนานะครับ ซึ่งมื้อนี้ ผู้ขา รู้สึกว่ามีความสุขทางใจไหมพี่น้อง ฮะได้กลับมาจากการไปหารับจ้างรับบ้ายเพิ่นที่ทางกรุงเทพกรุงไทยเนาะพี่น้อง กลับมาเห็นโคกหนองนาของเจ้าของแล้วโอ้ยเป็นอีหยังที่ว่า อ่า มีความสุขนะครับพี่น้องมีความสุขทางใจมาเห็นต้นหมากรากไม้ที่เฮาปลูกไว้ไหมพี่น้อง เออซึ่งสิประเมินค่าเป็นเงินเป็นทองนะก็คือสิ บ่สามารถที่สิ มี ค่าประเมินได้นะครับพี่น้องเพราะว่า ความสุขทางใจนี่มันเป็นสิ่งที่เว้ากันยากนะครับพี่น้อง มันคือสิตีเป็นมูลค่าของทาง เงินทางทองคือสิยากนะครับพี่น้อง เนี่ยครับผมเมื่อยๆล้าๆมากครับมาเห็นต้นไม้ต้นไหลที่เฮาปลูกไว้ไหมพี่น้อง ผู้ขาก็เกิดความสุขทางใจ นี่บ่เพิ่นว่าเฮ็ดโคกหนองนาเมื่อยแต่หังเป็นสุขว่าสั่น เห็นแต่ผู้อื่นเพิ่นเว้า ผู้ขาก็เนี่ยแหละครับผม ยามมื้อแลงมาจังซี่นะครับพี่น้อง ก็มาย่างเลาะเบิ่งต้นนั่นต้นนี้นะครับพี่น้อง เห็นต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้ เออ รู้สึกว่า เออ เริ่ม แตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาไหมพี่น้อง ผู้ขากะ เป็นมีความสุขแบบ ถามว่าเมื่อยบ่ในการทำงานเมื่อยอยู่ครับพี่น้องแต่หัง ผมบอกบ่ถือว่าสิเจรไนว่าจังไดความสุขทางใจ สิ บอกพี่บอกน้องว่าจังไดดีนะครับผม อ่าเมื่อยเมื่อยลาลามามาได้มาย่างสิ มันเป็นอีหยังที่แบบเห็นสิ่งที่เฮาปลูกไว้ไหมพี่น้อง ปลูกไว้แล้วแล้วก็โอ้ มาเลาะมาชมมาย่างเบิ้ง นะครับผม ให้อาหารปลาแล้ว ผู้ขากะมาย่างส้มสวนซะแล้วพี่น้อง <laughs> มาย่างส้มสวน เออ ยะสวาไร้สาระเถอะเนาะพี่น้องเนาะเว้า นัวหัวมวนสู้กันฟังนะครับพี่น้อง มันเป็นอีหยังที่บอกกันยากอีหลีพี่น้องสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่ทันได้ ลงมือเฮ็ดนะครับพี่น้องการที่เฮามาเห็นต้นหมากรากไม้ที่เฮาปลูกไว้ เออ เขียวขจี หรือว่า อ่ารอดตายมาล่ะพี่น้องรอดแล้งมาเนาะตอนผู้ขาปลูกกับมันก็ช่วงแล้งเนาะครับพี่น้อง หาบน้ำหดนะครับพี่น้องบ่มีระบบน้ำคือเพิ่นเนาะครับย้อนว่าความทุกข์ความยากล่ะเนาะพี่น้อง อ่า ได้หาบกะคุถังแล้วพี่น้องเอ้ย หาบคุถังหาบหดต้นนั่นต้นนี่ พอพอดีฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับผม เพิ่นรอดตายมาได้ ครับผม ก็รู้สึกว่า เฮาภูมิใจใน ในสิ่งที่เฮาเฮ็ดมานะพี่น้อง ในพืชที่เฮาปลูกมา มาเห็นเพิ่นเริ่มใหญ่เริ่มโตขึ้นมานะครับผม มันก็ซอยเฮา กลับมาจากการทำงานเมื่อยๆล้าๆมานะครับผมพี่น้องมาย่างส้มสวนจังซี่นะครับผม มันก็มีความรู้สึกว่า โอ้ นี่บ่เพิ่นว่าความสุขทางใจนะครับผม ซึ่ง สิหามูลค่าก็คือสิบ่มีเนาะพี่น้องในโคกหนองนาของผู้ขา สิคิดเป็นโตเงินโตทองก็คือสิบ่ทันได้ได้ดอก ซึ่งผู้ขาก็บ่คาดหวังในส่วนนั้นนะครับผม ก็คาดหวังแค่ว่า ได้อยู่ได้กินบ่อึดอยากอึดกินในภายในครอบครัวเจ้าของนะครับผม อยากหยังผู้ขาก็สิซื้อ มาปลูกไว้นะครับพี่น้องคืออยากแนวใดก็ได้นะครับพี่น้อง ซึ่งเนี่ยครับ พืชผลที่เฮาปลูกไว้เพิ่นก็ รู้สึกว่าเบ่งบานขึ้นมานะครับพี่น้อง ช่วงนี้รู้สึกว่า ศัตรูพืชที่เพิ่นมาเกาะมากินอยู่ช่วงหน้าแล้งๆนะครับพี่น้อง หายอ่ะพี่น้อง บ่มีมาตอมเลย ผมบ่ฮู้จัก บ่ฮู้ สาเหตุคือกันว่า อ่ามาเกิดจากส่วนใดนะครับพี่น้อง ซึ่ง มะขามเทศของผู้ขานะพี่น้อง ช่วงตอน ปลูกใหม่ๆนะครับผมต้นเพิ่นยังน้อยๆอยู่นี่ โอ้ยพี่น้องจักมันหยังเป็นหยังครับเทิงหนอนเทิง อ่า พวกอ่าแมลงนะครับผม พวกแมลงอย่างหยังอ่าที่เพิ่นมากัดใบไม้ดีๆนะครับผม บางมือ แทบสิ ล้นเหมือต้นพุ่นเด้พี่น้องกัดบ่แม่นกัดธรรมดาจนคิดว่าโอ้ยมึง เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ว่าซั่นว่า อืม ผัดเอาไปเอามาผัด ปลูกมาได้สามเดือนพี่น้อง ก็รู้สึกว่า แมงที่เพิ่นมากัดมากินนะครับผม จักแม่นหายไปไสบุซุมื้อนี่ ครับมาเบิ่งงวดนี่แทบสิบ่มีเนาะพี่น้อง แทบสิบ่มีเลยนะครับพี่น้อง ก็จังว่าก็เลย เออ เห็นพืชที่เฮาปลูกไว้แล้วโอ้ยรู้สึกว่าสดชื่นนะครับพี่น้องยามมื้อแลงมายางเลาะ นะครับ มายางเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆว่าเออ ต้นใดยั่งต้นไหนบ่ยั่งต้นใดเป็นจังใดจังใดมาลงในรายละเอียดนะพี่น้องมามามาเก็บรายละเอียดเพราะว่าผู้ขาก็บ่ค่อยมีเวลาหลายนะพี่น้อง ก็มายามบ้านเทื่อละ สองสามมื้อสี่มื้อจังซี่นะครับพี่น้อง ก็ มาเก็บรายละเอียดแต่ละต้นแต่ละต้นต้นใดเพิ่น มีปัญหาอีหยังแน่ประมาณนั้นนะครับพี่น้อง เฮาก็สิเก็บรายละเอียดนะครับผมแต่ละต้นแต่ละต้นเพราะว่าการ ทำปลูกพืชผสมผสานเนี่ยครับผม เฮาบ่ได้ปลูกอย่างเดียวเนาะพี่น้องเฮาปลูกหลากหลาย หลากหลายนานาชนิดล่ะครับพี่น้อง ปลูกไว้ในโคกหนองนาของเฮานี่นะครับผม ซึ่งก็สิสามารถ เก็บรายละเอียดต่างๆได้เนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ปลูกเป็น แบบ ส่วนหลายคือจังปลูกคือจังพืชเชิงเดียวนะครับพี่น้อง เฮาก็ปลูกนั่นแน่นี่แน่ อ่า สี่ต้นห้าต้น แต่ว่าผู้ขาต้นมะขามเทศ นะครับกสิมาหลายเติบ นะฮะน่าสิประมาณ อ่าเป็นร้อยประมาณร้อยต้นนะครับผม นอกนั้นก็สิปลูกอ่าพวกหน่อหมอกหน่อไม้ นะครับผมปลูกไม้ป่าต่างๆไว้เนาะพี่น้อง ปลูก หลายอย่างนะครับ เพราะว่าสิเป็น ลำไยอีหยังเฮาก็ปลูกนะพี่น้องอยู่ในโคกหนองนาของผู้ขา ปลูกไม้ป่า บ่ว่าสิเป็นไม้พยุงยางนาไม้สักทอง ปลูกทิมไว้ นะครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ปลูกแบบ หลายนะครับผมบ่ได้ปลูกหลายเกินกำลังที่เฮาสิดูแล นะครับ ซึ่ง มันก็เลยสามารถ ย่างเลาะเบิ่งรายละเอียดต่างๆได้นะครับว่าแต่ละต้นเพิ่นสิมีปัญหาอย่างแน่ก็ ภาพรวมแล้วแล้วก็ บ่ค่อยมีปัญหาเด้อพี่น้องช่วงนี้รู้สึกว่า เออ พืชที่เพิ่น ขึ้นมาแต่ละต้นช่วงนี้ก็รู้สึกว่าพวกแมลง ศัตรูพืชต่างๆก็ บ่ค่อยมีมาแหมพี่น้องครับผม เนี่ยครับผม กระเจียวของเฮากะ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่ก็รู้สึกว่าโอ้ โอเคเขียวขจีขึ้นมาแหมพี่น้องเพิ่นถือกฝุ่นเนาะ นี่ก็เลยซึ่งผู้ขากะ ใส่ฝุ่นเมิดสุกต้นเด้พี่น้องใส่ไว้นะครับผม ก็รู้สึกว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นก็รู้สึกดี วันดีขึ้นขึ้นมานะครับ ดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะครับผมนี่ฮะ นะครับผม ก็สิปลูกแซมด้วยไม้ป่านี่แหละครับผมไม้ป่าของผม นะครับผม อยู่เลาะๆเทียมไม้ป่านี่ก็สิมีเป็นขิงนะครับพี่น้องขิง ต้นขิงผู้ขาปลูกไว้เนาะพี่น้อง เนี่ยครับผม ผู้ขากะ อ่า มายางเลาะเบิ่งแล้วโอ้เกิดความสุขทางใจก็เลยอยากนำภาพ ต่างๆนะครับพี่น้องมาสู่พี่ตอนน้อง ได้รับชมกันนะครับพี่น้องซึ่ง มันเจรไน ถึงรายละเอียดบ่ได้นะครับว่ามัน มันสุขจังใดแบบใดนะครับผมแต่ว่าตราบ อ่า อ่าช่วงใดที่เฮามายางเลาะนะนะครับผมก็รู้สึกว่า อ่าจิตใจเฮาเนี่ยมันสบายนะครับผม อ่า มันมันมีความสบายใจ นะครับผม อ่าซึ่งผู้ขากะ เหน็ดเหนื่อยมาจากการไปหารับจ้างรับบ้ายเพิ่นเนาะพี่น้อง มายางเลาะยามมื้อแลงจังสี่แม่พี่น้อง มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบ โอ้ สบายอกสบายใจครับผม ลืมปัญหา <laughs> ลืมปัญหาที่อยู่ด้านหลัง อ่า ไว้ชั่วระยะหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่แหละครับผม อันนี้ ปลูกสารพัดปลูกได้พี่น้อง อ่าปลูกไว้เมิดนะครับผมแทบสิบ่มีหม่องฟิวพุ่นละในโคกหนองนาเฮาเนี่ยครับผม มะขามหวาน พันธุ์เพชรบูรณ์ของเฮานี่ก็เริ่ม งามขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่ครับผม นะครับ ปลูกทิมไว้เมิดเนาะพี่น้องนี่เนาะ ซึ่งในโคกหนองนาของผู้ขาก็มีแค่สามไร่นึงเองพี่น้องบ่ได้หลายนะครับผมปลูกบ่ได้ปลูกบ่ได้เฮ็ดหลาย เพราะว่า ก็ย้อน แห้ง ทางด้านทุนทรัพย์แน่ แล้วก็ทางด้าน กำลังมั่งชานะครับผมผู้ขาก็ อายุก็หลายเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็คอยเฮ็ดคอยทำเล่นไปปลูกมือนั่นมือนี่ครับผม อ่า นี่แหละครับผม หมักนาวปลูกมาปลูกไว้ มาปลูกแซมไว้อีกนะครับผมขึ้นมางวดนี้มาปลูกแซมไว้ อ่า ใกล้ๆกับนี่แหละครับผมกับ อ่า กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่แหละครับผมมาปลูกถิ่มไว้ นะครับหาเพิ่นยั่งน้ำเฮาเนาะพี่น้อง กล้วยก็รู้สึกว่า โอ้ เริ่มเบ่งบาน เริ่มตระงานขึ้นมาแล้วครับพี่น้องเริ่ม คิดว่าน่าสิได้กินอยู่ ซึ่งผู้ขามือนี้ก็มาแต่ง ใบแต่งหยังให้เพิ่นนะครับผม พากันมาแต่งใบ ให้เพิ่นจักน้อยนะครับผม กับทางแม่บ้านเพิ่นนะครับผม มากับพากันแตกออกมาหน้าเลยนะครับผมกับ แม่บ้าน ไม่ได้อยู่บ้านนะครับพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดโคกหนองนามานี่ใจ พอมาฮอดบ้านปุ๊บก็อยากฮอดโคกหนองนาปั๊บโลดผม ซึ่งนานี่ก็เป็นนาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านะครับสง อ่าซึ่งผู้ขากะ ปักดำ ไว้ ประมาณสองไร่กว่าๆนี่แหละครับพี่น้อง อยู่พูนนะครับผม นะฮะปักดำไว้ประมาณสองไร่กว่าๆไว้แต่ กินแต่อยากในครอบครัวนี่แหละครับพี่น้องบ่ได้คิดว่าสิ อ่าไว้ถ้าขายถ้าหยังนะครับเฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อการค้าเฮ็ดเพื่อ อ่า การ กินภายในครัวเรือนนะครับพี่น้องนะครับผม นะฮะก็เริ่มเขียวขจีขึ้นมาแล้วครับ อ่า เข่านะครับผมที่มองเห็นลิบๆอยู่นะครับพี่น้อง นะครับภายในโคกหนองนาเฮาก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออนุญาต บาดค่ำพี่น้องซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อที่พี่น้อง ให้ความเมตตาและสงสาร ติดตามมือใหม่เนาะครับพี่น้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ อ่าจังใดกะ ฝาก คลิปต่างๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งกะขอความเมตตาและสงสารติดตามผู้ข่าในเด้อพี่น้องเอ้ยกราบขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับ